ที่สรุปข่าวนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันสิ้นปี 31 เดือน 12 ปี 2565 ขอคนละ 1 ไลค์ 1 การกดติดตาม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมว่าคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้ สำหรับคอนเทนต์สรุปข่าวส่งท้ายปีนะครับ ต้นคลิปจะเป็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดมีข่าวว่าณตอนนี้ ใกล้มากที่จะเป็นนักเตะคนใหม่ของสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบีย กลางคลิปจะเป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ หนึ่งในเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสนี่ก็ใกล้เคียงแล้วจะย้ายมาแมนยูเหรอเฮ้อเปล่า จะย้ายไปอยู่เชลซี <laughs> เนื่องจากแมนยูเนี่ยไม่มีงบประมาณนะฮะตังไม่มี ดังนั้น สโมสรที่สามารถจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับเอนโซ เฟอร์นันเดสได้ก็มีลุ้นมีสิทธิ์ได้ตัวไป ผมดูทรงแล้วเบนฟิก้า โอเคปากบอกว่าไม่อยากขายแต่ถ้าเงินถึงก็พร้อมปล่อย เขาเป็นทีมที่ปั้นนักเตะขายอยู่แล้วเงินมาก็ไปมีแค่นั้นไม่ซับซ้อน ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ด ไม่ได้เอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับก็ต้องไปรอดู เป้าหมายอื่นนะฮะในตำแหน่งกองกลางในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แล้วก็ท้ายคลิปจะเป็น preview ความพร้อมก่อนเกมนะครับที่จะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันและท่านผู้ชม ปีที่แล้วแมนยูไนเต็ด ชนะวูฟแฮมตันนะครับ1-0ได้ประตูชัยจากใคร ครับ มีใครจำได้บ้าง ดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมน้องรักของผมนั่นเองนะ <laughs> เมสันกรีนวูด ก็ เวลาผ่านไปแป๊บเดียว มากันที่ข่าวต้นคลิปนะครับเรื่องของพี่โดจุดเริ่มต้นข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็น breaking news มาจากสื่อตะวันออกกลางก่อน จุดเริ่มต้นนะครับมาจากทวิตเตอร์ที่มีชื่อว่า อัลอาราบิยา BRK ที่ผมไปทราบภายหลังนะครับว่าเป็นสายข่าวตะวันออกกลางที่มีคนติดตาม follow ถึง22ล้านคน ทีแรกเนี่ย ถ้าเกิดเป็นทวิตเตอร์ที่มี follow แค่หลักหมื่นหรือว่าหลักแสน ผมคงไม่เชื่อแต่พอเห็นว่าคนติดตามเนี่ย22ล้านคน ก็เลยถือโอกาสลงข่าวไปในเพจ ช่วงหลังมาผมก็ไม่ค่อยได้ลงโพสอะไรเกี่ยวกับโรนัลโดแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเนี่ย ทวิตเตอร์นี้มีความน่าเชื่อถือคนติดตามนะครับ22ล้าน เขาบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของอัลนาเซอร์ระยะเวลานะครับ2ซีซั่นหรือว่า2ฤดูกาลด้วยกัน แต่ก็ต้องรอการยืนยันจากสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับทางฝั่งยุโรปอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานนะครับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงได้ ก็มีการยืนยันนะครับรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่าสโมสรอัลนาเซอร์กำลังจะปิดดีลเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดเซ็นสัญญากันนะครับจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 พร้อมกับรับค่าเหนื่อยเนี่ยตัวเลข200ล้านยูโรต่อปีอ่ะ200ล้านยูโรต่อปี มิถุนายนปี 2025 ค่าเหนื่อย 200 ล้านยูโรต่อปีณตอนนี้เหลือเพียงแค่จัดการเรื่องของรายละเอียดเอกสารให้มันเสร็จสิ้นเพียงเท่านั้น คือจริงๆแล้วว่าก่อนหน้านี้ มีข่าวจากโชเซ่เฟลิกซ์ ดิอาร์ตผู้สื่อข่าวสายตรงของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเขาก็บอกแล้วว่าวันขึ้นปีใหม่เนี่ย ในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ พี่โดนะครับจะเป็นนักเตะของอัลนาเซอร์ มีรายงานออกมานานแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณช่วง ต้นเดือนหรือไม่ก็เดือนที่แล้วอ่ะในระหว่างที่กำลังมีบอลโลกอยู่อ่ะ ใครจำได้บ้างกด7มา ข่าวจากมาก้าคนเขียนคือโชเซ่เฟลิกซ์ ดิอาร์ตณตอนนั้นนะครับ คนก็ยังไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวะ แล้วก็ล่าสุดนะฮะ ปิดดีลแล้ว Official คริสเตียโนโรนัลโดนะครับย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ ในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาคุยกันลงลึกเรื่องของรายละเอียด ในไลฟ์สดหลังเกมวันนี้นะครับ อันนี้เบื้องต้นไปก่อนแล้วกัน จริงๆแล้วว่าผมเคยตั้งสังเกตแล้วว่า สโมสรสถานีปลายทางต่อไปของโรนัลโด ให้สังเกตจาก รอบ 16 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คุณไปลองมองดูเลยครับว่าทีมที่เข้ารอบ 16 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ มีทีมไหนที่สามารถรองรับ CR7 ได้บ้าง เรื่องของเพดานค่าเหนื่อย การจ่ายค่าเหนื่อยนะครับให้กับโรนัลโดได้เนี่ยมีกี่ทีม และทีมยักษ์ใหญ่เหล่านั้นณตอนนี้ต้องการโรนัลโดไหม ยกตัวอย่างเช่นบาเยิร์นเนี่ยโอ้โห ตำนานผู้บริหารปฏิเสธตลอด ในขณะที่เรอัลมาดริดโอเคจริงอยู่ว่าโรนัลโดเนี่ยไปซ้อมถูกไหมแต่ว่า กระแสข่าวที่ว่าโรนัลโดจะเซ็นสัญญากับมาดริดเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเป็นเพียงแค่ความต้องการของแฟนบอลบางส่วน ที่อยากให้โรนัลโดอ่ะเซ็นสัญญากับมาดริด ส่วนทีมอื่นปารีสแซงต์แชร์แมงนี่โดน Financial Fair Play แน่นอนถ้าโรนัลโดไปอ่ะ คือโดจะไปได้ก็ต่อเมื่อปล่อยเนย์มาร์แต่ณตอนนี้มันช่วงกลางซีซั่นอยู่ไง ก็คงไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ส่วนเชลซีเคยมีข่าวว่าทอตโบลี่อยากได้แต่ณตอนนี้มันก็ยังเงียบอยู่ และเรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาพูดไว้เองนะครับโรนัลโดอ่ะ โดพูดไว้เองว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ถามว่าทำไม เขาถึงย้ายไปอยู่อัลนาเซอร์ล่ะ เหตุผลมันง่ายๆครับ ถ้าเราคุยกันเรื่องของฟุตบอล คุยกันเรื่องของฟุตบอลนะเอาแบบฟุตบอลล้วนๆเลยนะ คือไม่มีทีมที่ ได้เตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรองรับเขาได้มันมีแค่นั้นเองครับเหตุผล ถ้ามีสถานีปลายทางที่เป็นทีมระดับแชมเปี้ยนเนี่ย คุณคิดเหรอครับว่าคนแบบคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะย้ายไปอยู่อัลนาเซอร์ เรื่องเงินเป็นเรื่องที่รองลงมาสำหรับโดแต่ในเมื่อมันไม่มีทีมไปแล้วอ่ะเขาก็ต้องเลือกทางนี้ เวลาผมพูดถึงโดเนี่ย ผมจะพูดเรื่องของเหตุและก็ผลเกี่ยวกับฟุตบอลอย่างเดียวนะ ถ้าเกิด เราจะพูดกันแค่ว่าเฮ้ย จะไปยุ่งไปเสือกอะไรวะโดแม่งรวยมึงหาตังค์ได้เท่าโดหรือเปล่าผมไม่คุยด้วยนะ แต่ถ้าคุยกันเรื่องของฟุตบอลเนี่ย มันก็เป็นไปตามเหตุผลที่ผมว่ามาดังกล่าว เพราะผมตามโรนัลโดมาผมเห็นตั้งแต่แบบแม่งยังสับเปิดไปดาวอังคารอยู่เลยยังตีกับรุดฟานตอนนั้นน่ะนะครับ เรื่องเงินไม่ใช่สิ่งที่ทำให้โดย้ายไปแต่เหตุผล มันเป็นไปตามที่ผมว่ามา ผมเป็นช่องแมนยูที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องราวดราม่าเนี่ยผมเล่นโดน้อยมากเลย ผมขอบคุณท่านผู้ชมนะที่เข้าใจว่าทำไมผมถึง ไม่ทำโด ผมสามารถขยี้โดได้ แต่ผมไม่ทำ ยังไงก็ตามนะสุดท้ายขอให้โชคดีกับบั้นปลายอาชีพ สำหรับ CR7 ไปเล่นให้อัลนาเซอร์สักปี 2 ปีอาจจะหาทางกลับมาแขวนสตั๊ดกับสปอร์ติ้งลิสบอน เป็นอันปิดอาชีพการค้าแข้งของตัวเองก็ได้ตามที่แม่เขาก็อยากนะคุณแม่ของโรนัลโดเนี่ยเขาก็อยากให้ลูกชายตัวเอง มาจบอาชีพการค้าแข้งที่สปอร์ติ้งลิสบอน ข่าวต่อไปนะครับตะกี้พูดถึงอัลนาเซอร์ใช่ไหมที่เป็นทีมจากในซาอุ มันก็มีข่าวเหมือนกันว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย เกือบได้สปอนเซอร์หลักบนเสื้อ ที่มันเกี่ยวข้องกับ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวของซาอุ ในช่วงก่อนบอลโลกนะครับเขาบอกว่าริชาร์ดอาร์โนได้พูดคุยกับ ผู้บริหารนะฮะตัวแทนจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวของซาอุ เกี่ยวกับการเป็นสปอนเซอร์หลักบนเสื้อของแมนยูไนเต็ด คือจะมาแทนที่ของทีมวีเวอร์ว่าง่ายอ่ะ แต่ณตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยตั้งแต่การประชุมนั้นจบลง รอเจ้าของเป็นเจ้าชายซาอุก่อนหรือเปล่า เรื่องของการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดนะครับมีท่านผู้ชมทัก inbox แฟนเพจเข้ามาถามผมเยอะมากแอดมินมันก็ไลน์มาบอกนะว่าเฮ้ยบอสไปตอบ inbox เพจหน่อย <laughs> สรุปแล้วนะ ผมก็ยังมีข้อมูลที่ว่า มันน่าจะมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ประมาณปลายกุมภาหรือว่ามีนาคมอ่ะ ช่วงไตรมาสแรกครับณตอนนี้มันยังเพิ่งสิ้นปีอยู่เลยอ่ะ การเทคโอเวอร์สโมสร เงินจ่ายมากมายขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ได้ทำกันเสร็จภายในเดือน2เดือนนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องพูดไปตามที่ผมมีข้อมูลนะคือจากที่ทางข่าว เดี๋ยวรอดูช่วง ใกล้ๆจบไตรมาสแรกของปี หน้าเนี่ยพรุ่งนี้ก็ปีหน้าแล้วเนี่ย ประมาณปลายกุมภาหรือว่าช่วงมีนาคมเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง ข่าวของเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับ นี่ถือว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ถูกเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ด เป็นเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แต่ดูทรงแล้วโอกาสเสร็จเชลซีเนี่ยมีเหมือนกัน ฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็บรรดาสื่อที่มีความน่าเชื่อถือนะครับสายข่าวโดยตรงของเชลซีเปิดเผยว่าเชลซีเนี่ยกำลังมาแรงแซงทางโค้ง แซงหน้าทุกทีมเลยทั้งแมนยูรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยในการจะปิดดีลเอนโซ เฟร์นันเดส เห็นเขาว่าเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยตอบตกลงย้ายร่วมทีมเชลซีแล้วด้วย ค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่120ล้านยูโรในขณะที่แมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล ยังไม่ได้ยื่น Official Bid ไปในตอนนี้ ลิเวอร์พูลก็เสียงบประมาณไปกับโคดี้กักโปแล้วก็ต้องเก็บเงินไว้ช่วงซัมเมอร์หน้า ไว้หวดกับมาดริดในดีลของจูดเบลลิงแฮมส่วนของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเหมือนเดิมพูดไปก็เจ็บปวด <laughs> ตังไม่มีทำอะไรก็ลำบาก สถานการณ์ข่าวนะครับเบนฟิก้าเนี่ยอยากได้ค่าฉีกสัญญาจากเชลซี120ล้านยูโรแต่เชลซีเนี่ย กำลังเจรจา เฮ้ย ให้มากกว่าค่าฉีกสัญญาได้ไหม บางสื่อก็บอกว่า ค่าฉีกสัญญาเนี่ย120ล้านกูให้เลย130ล้านแต่ขอแบ่งจ่ายเป็นงวดๆได้ไหม นะตอนนี้กำลังเดินหน้ากำลังเจรจาคุยอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับหากว่าเอนโซ เฟร์นันเดส รอดจากเชลซีไปในช่วงตลาดมกราคม แมนยูไนเต็ดก็ยังมีโอกาส รายงานจากนาโมเลโต้นะครับเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดนั้นยังคงแสดงความสนใจในตัวของเอนโซ เฟร์นันเดส แล้วก็พิจารณายื่นข้อเสนอ แต่ว่ามันคงจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็ต้องลุ้น ให้เอนโซกับเชลซีเนี่ยคลาดกันให้การเจรจาเนี่ยมันล่มสรุปเรื่องของเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับเราก็ได้2ทีมปริศนาที่ยื่นข้อเสนอมาให้เบนฟิก้าเนี่ยพิจารณาแล้วทีมหนึ่งคือนิวคาสเซิลจากการเปิดเผยของสื่อโปรตุเกสแล้วก็อีกทีมหนึ่งชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นเชลซี จากที่เดาๆกันไปในคลิปก่อนๆหน้านี้หลายคนก็เดาว่าแมนยูเหรอ ลิเวอร์พูลหรือเปล่ามาดริดมั้งหรือว่าบาเยิร์นสรุปเป็นเชลซีนะครับ ผมมีบทสัมภาษณ์ของเดียโก้ ซิเมโอเน่มาฝากกันด้วยนะครับพูดถึงสถานการณ์ของชูอาเฟลิกซ์สั้นๆในเวลานี้ชูอาเฟลิกซ์ยังอยู่ที่นี่ผมพยายามที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อสโมสร แล้วเราเนี่ยจะได้เห็นกันเองว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นี่ก็พูดแบบว่าแทงกัก ไม่ได้ปฏิเสธว่าเฮ้ยชูอาเฟลิกซ์ไม่ย้ายแน่นอนเขาเป็นคนสำคัญเขาจะอยู่ที่นี่ 100% แต่เป็นการพูดแบบแทงกัก จากที่ทางข่าวนะครับแมนยูไนเต็ดเองกำลังคิดหนักกับค่ายืมแพ็กเกจ16 ล้าน ค่ายืม8 ล้านแล้วก็อีก8 ล้าน รับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมด ในช่วงเวลา6 เดือนที่ยืมชูเอาเฟลิกซ์แมนยูเนี่ยมองว่าแพงเกิน16 ล้านเนี่ย <laughs> แพงเกิน แล้วก็มีข่าวจากไซมอนโจนผู้สื่อข่าวของเดลิเมลเหมือนกันว่า นอกจากแมนยูที่เหมือนจะไม่พร้อมสู้ราคานะค่ายืมตัวเนี่ยเชลซีก็ไม่พร้อมเหมือนกันแต่อาร์เซนอลดูมีความพร้อม ที่จะจ่ายเงินตามที่แอตเลติโกมาดริด เรียกมานะฮะ ก็ต้องรอดูว่าจะย้ายไปอยู่ทีมไหน ในกรณีที่ไม่ได้ชูอัลเฟลิกนะครับ ก็ยังมีตัวเลือกอย่างอาวาโลโมราต้าเหมือนกัน รวมไปถึงเมมฟิสเดปายด้วยเมมฟิสเดปายเนี่ย แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าเมมฟิสเดปายอยู่ใน list รายชื่อการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว ทางฝั่งของบาร์เซโลนาเองก็เปิดกว้างในการเจรจาขอยืมตัวด้วย มากันที่ press conference นะครับของเอริกเทนฮาก ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่พบกับวูฟแฮมตันพูดถึงวานบิซาก้านักข่าวก็ถามว่าวานบิซาก้าเนี่ยได้ลงสนามไปในช่วงที่ดาโลได้รับอาการบาดเจ็บซึ่งล่าสุดกลับมาซ้อมนะสำหรับดาโล นักข่าวก็ถามว่า สำหรับวานบิซาก้าเนี่ย จะต้องพัฒนาตัวเองยังไง เขาถึงจะเป็นแบ็คขวาในแบบที่คุณต้องการ เทนฮากก็บอกว่าแรกสุดเลยนะวานบิซาก้าเนี่ย ต้องมีเวลาในการลงสนาม ให้มันเยอะๆเสียก่อนมึงเลิกเจ็บก่อนเลย เขามีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีอาการป่วยทำให้เขาไม่มีบทบาทภายในทีม ในช่วงพักเบรกที่ผ่านมาส่งผลดีกับเขานะ เขากลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งไปเก็บตัวซ้อมที่สเปน เล่นด้วยความฟิตที่มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ได้กลับมาลงเล่นแบบจริงจังทำได้ดีมากๆมี1แอสซิสต์ดังนั้นผมพอใจมากๆนะกับผลงานของเขาการแข่งขันภายในทีมเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว ด้วยการซ้อมด้วยการโค้ชเขาเองก็มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะได้ลงเล่น คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่คุณก็จะเติบโตขึ้น ผมดูทรงแล้วนะครับวานบิซาก้าน่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงต่อเนื่องในเกมคืนนี้เพราะว่าดาโล่เนี่ยเพิ่งกลับมาซ้อมเอง จริงๆอีกคนนึงคือลินเดเลิฟด้วยนะที่กลับมาซ้อมแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเรื่องของโคดี้กักโป <laughs> นักข่าวถามว่าผมรู้ว่าคุณจะไม่ตอบถามนะถึงนักเตะคนใดคนหนึ่ง แต่อย่างในกรณีของข่าวที่เชื่อมโยงกับโคดี้กักโป มันเป็นเพราะว่าพวกคุณเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ซื้อเขาใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสุดท้ายคุณไม่ได้กองหน้าเข้ามาเพิ่มในเดือนมกราคมเลยอ่ะคุณจะพอใจกับทีมที่มีอยู่ไหมเอริก เทนฮากก็บอกว่าคือณตอนนี้ เรามีนักเตะที่ตรงกับเกมที่เราต้องการแล้ว แต่ด้วยจำนวนเกมที่รออยู่เนี่ย ผมมองว่าฟุตบอลลีกแข่งขันกันสูงนะ ในขณะที่บอลถ้วยถ้าเกิดคุณต้องการไปสู่แชมป์ คุณต้องการขุมกำลังนักเตะที่มากขึ้น ไม่ใช่แค่จำนวนน่ะ คุณต้องการคุณภาพด้วย คุณต้องการมีนักเตะให้เลือกใช้งานได้ปรับเปลี่ยนตามแท็กติกที่คุณต้องการ ดังนั้น ถามว่าเราต้องการกองหน้าไหม ต้องการ เรากำลังมองหานักเตะที่ถูกต้อง สำหรับทีมของเรา คนที่ตรงตามเกณฑ์ของเรา แล้วก็เหมาะสมในเรื่องของการเงินด้วย เป็นการบอกแบบอ้อมๆนะ อันนี้ก็จากบทสัมภาษณ์ของเทนฮาก ส่วนเรื่องของกานาโชนะครับ เทนฮากตอบว่า เขาค่อนข้างประทับใจนะ happy กับกานาโช เพราะเราต้องการตัวสำรองที่ลงไปเปลี่ยนเกมได้อยู่แล้ว มีบทบาทต่อเกม จะมีโอกาสอีกมากมายสำหรับกานาโชในการลงสนามต่อจากนี้ ส่วนเฟร็ดเองลงไปก็สามารถยิงประตูได้ สำรองคนอื่นๆก็ทำได้ดี คุณต้องการนักเตะที่ลงไปเปลี่ยนเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตู แอสซิสต์ รักษาสกอร์ หรือว่า ช่วยเล่นเกมรับ และนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์จะลงสนามนะครับ ในคืนนี้นะฮะที่พบกับวูลแฮมตัน โกนะครับเป็นดาบิดเดเคอาเหมือนเดิม คู่เซนเตอร์นะฮะวารานจับคู่กับลิซาโดมาติเนส ผมว่าถึงเวลาแล้ว รอดูได้เลยพี่น้อง แบ็กซ้ายลุคชอ แบ็กขวาวาบิซาก้า มิดฟิลด์คู่กลางนะครับ เป็นพี่เกษมกับอีริกเซน playmaker เป็นบูโน่แฟร์นันปีกซ้ายเป็นแรชชี่นะครับ ปีกขวาเป็นอันโตนี่ หน้าเป้า อองโทนี่มาซียาว รูปเกมอึดอัดแน่นอน แมนยูไนเต็ดนะครับ ปีที่แล้วบุกไปชนะได้ที่บ้านของวูฟแต่มาแพ้ที่บ้านตัวเองโดนเจ้ามูรินโญ่ยิง แมนยูเวลาเจอวูฟในช่วงปี 2 ปีหลังเนี่ย ไม่ง่าย เป็นบอลอึดอัด วูฟแฮมตันนะครับ ผมมองว่าการต่อบอลเนี่ย ไม่ได้เร็ว เขาเน้นความชัวร์ เน้นบอลเท้าต่อเท้าที่แม่น แต่ถามว่าเกมรุกเนี่ยฝืดไหมฝืด เกมรับก็รั่วมาก ถ้าไม่รั่วเนี่ย ไม่อยู่อันดับนั้นหรอก แต่คุณต้องไม่ลืมว่าน่าเป็นผลงานของผู้จัดการทีมคนเก่า ตอนนี้ผู้จัดการทีมคนใหม่ โลเปเตกี การเจอกับเขาไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน แมนยูนะครับ ต้องพยายามขุดบ่อล่อปลาบ้าง ต้องพยายามขุดบ่อล่อปลาบ้าง พยายามล่อวูฟแฮมตันน่ะให้ทำเกมขึ้นมาบ้าง แล้วก็ใช้จังหวะการเล่นที่ตัวเองถนัดในการจู่โจม ถ้าเกิดจะไปให้ครองบอลเคาะบอลดึงจังหวะ เล่นแข่งกับวูฟเนี่ยผมว่าเสียเปรียบมันจะเข้าทางเขา เพราะฉะนั้นต้องขุดบ่อล่อปลาบ้าง ส่วนตัวนะครับยังมองว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดี เบียดชนะไปได้ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะ ยังคิดว่าน่าจะมีทีเด็ดทีขาดในพื้นที่สุดท้าย แต่เป็นการชนะแบบคือจับเลยท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถรอดจากวูฟแฮมตันไปได้หรือเปล่า จะขึ้น top four แต่สุดท้ายมึงมาตกม้าตายอีกแล้ว จะเกิดขึ้นหรือเปล่า รอดูกันได้ในค่ำคืนวันนี้ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ แล้วฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับ เจอกันหลังเกม bye bye ยุบจบ